หนูจ๋า เฮ้ย ไอ้อ้วนแอบมีชู้ กูต้องรีบไปฟ้องแม่มะลิแล้ว มะลิ มะลิ ไอ้อ้วนมันกำลังกอดกิ๊กอยู่ในบ้านเลยนะ ฮะ มึงตายแน่ไอ้อ้วน
哎呀，完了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 ！
เอ๊ะ ทำไมเมียกูมาไวแบบนี้ กิ๊กแมวอ้วน แกคอยก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับมาจัดการทีหลัง ไปโลดเด้อ ม้าลายจ๋า วิ่งให้ไว ไม่งั้นกูตายแน่ แกหนีไม่พ้นหรอก รถไถข้าพุ่งทะลุทุกสิ่ง ซวยแล้ว ขนกูร่วงไม่พอ ความลับกูก็จะร่วงด้วย
เอา มัดคู่กันไปเลย จะได้รักกันแน่นๆ
นี่คือแมวอ้วนหลายใจ ดูไว้เป็นตัวอย่าง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเผลอใจไปหาเมียน้อย กิ่งไม้ยังรับน้ำหนักกูไม่ไหวเลย ป้า
โอ้ย ชีวิตมันเศร้า อยากไปดำน้ำถ่วงหินตายให้รู้แล้วรู้รอด มึงตายแน่อีอ้วน